Venom Fang Executioner คือซูเปอร์คาร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงถึงพลัง ความดุดันและความล้ำสมัยที่เหนือกว่ารถทั่วไปในท้องถนน การออกแบบภายนอกมีความเฉียบคมเส้นสายตัวถังดูเหมือนสัตว์นักล่าที่พร้อมจะพุ่งโจมตีทุกเมื่อ ตัวถังถูกพัฒนาให้มีแอโรไดนามิกขั้นสูงลดแรงต้านลมและช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างเฉียบคมได้รับแรงบันดาลใจจากเขี้ยวพิษอันเป็นเอกลักษณ์ของชื่อรุ่น Venom Fang Executioner ทำให้รูปลักษณ์ดูน่าเกรงขามตั้งแต่แรกเห็น เครื่องยนต์ของรถคันนี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่ง Venom Fang Executioner มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ที่มีกำลังสูงสุดถึง 720 แรงม้าการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาไม่ถึง 3 วินาทีความเร็วสูงสุดทะยานได้เกินกว่า 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับรถแข่งในสนามจริง ระบบเกียร์แบบ Dual Clutch 8 Speed ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างแม่นยำ ราบรื่นและตอบสนองได้ทันใจเพิ่มความเร้าใจในทุกการขับขี่ ระบบช่วงล่างของ Venom Fang Executioner ใช้เทคโนโลยี Adaptive Suspension ที่สามารถปรับตามสภาพถนนและสไตล์การขับโดยอัตโนมัติ การเข้าโค้งที่ความเร็วสูงยังคงให้ความมั่นคงสูงสุดและควบคุมได้ง่าย ในขณะเดียวกันเมื่อขับในเมืองก็ยังคงมอบความนุ่มนวลสบาย ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกมีพลังหยุดรถที่มั่นใจ แม้จะใช้ในความเร็วสูงก็ยังคงทนทานและไม่เกิดอาการเฟด ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าได้รับการปรับจูนมาให้ตอบสนองไวและแม่นยำ ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารถูกตกแต่งอย่างหรูหราผสมความสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังอัลกันตาร่าคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มแต่กระชับ รองรับสรีระผู้ขับได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่มีดีไซน์คล้ายเบาะรถแข่งเพื่อยึดเกาะร่างกายเวลาขับเข้าโค้ง หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่สามารถปรับโหมดแสดงผลตามความต้องการได้อย่างหลากหลาย พร้อมระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสริมด้วยระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ดังที่ให้คุณภาพเสียงสมจริงเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต แสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศที่หรูหราและสามารถเลือกสีได้ตามอารมณ์ ผู้ขับยังสามารถสั่งการด้วยเสียงเพื่อควบคุมหลายฟังก์ชันโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เพิ่มทั้งความสะดวกและความปลอดภัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่หุ้มหนังแท้มีปุ่มควบคุมระบบหลักทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการปรับเสียง รับสายโทรศัพท์หรือควบคุมระบบนำทาง ในด้านความปลอดภัย Venom Fang Executioner มาพร้อมเทคโนโลยีที่ครบครันทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบควบคุมการทรงตัวระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ทำให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ระบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าได้อย่างอัตโนมัติช่วยให้การเดินทางใกล้ปลอดภัยและสบายยิ่งขึ้น นอกจากสมรรถนะที่โดดเด่น Venom Fang Executioner ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพสูง ลดการปล่อยมลพิษและยังมีระบบไฮบริดเสริมที่ช่วยประหยัดพลังงานโดยไม่ลดทอนความแรง รถคันนี้จึงไม่ใช่แค่ตอบโจทย์คนที่หลงใหลความเร็ว แต่ยังตอบโจทย์คนที่มองหาความสมดุลระหว่างสมรรถนะและการดูแลโลกไปพร้อมกัน Venom Fang Executioner จึงเป็นมากกว่ารถยนต์ธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของพลังความเร็วและความหรูหราที่รวมอยู่ในคันเดียว ทุกองค์ประกอบทั้งการออกแบบภายนอกที่ดุดัน เครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบช่วงล่างที่มั่นคงและภายในที่หรูหราล้ำสมัยล้วนถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับให้กับผู้ขับ สำหรับคนที่รักซูเปอร์คาร์หรือกำลังมองหาสุดยอดยานยนต์ที่รวมความแรง ความล้ำสมัยและความปลอดภัย Venom Fang Executioner คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามและเป็นรถที่หลายคนในวงการยานยนต์ยกให้เป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดในยุคนี้ และก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Full Gas ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ ข่าวสารยานยนต์รีวิวพิเศษ และเนื้อหาที่จัดเต็มสำหรับคนรักรถ ถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ ต้องกดติดตาม Full Gas ไว้เลย